สวัสดีครับผมเข้มนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Bitcoin นะฮะแล้วก็ถือว่ามีข่าวใหญ่สำหรับ Ethereum เนาะที่ The Merge นะฮะเรียกได้ว่าใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมอาจที่จะเป็นเรื่องที่ดี กับแฟนๆ ETH อย่างมากเลยนะหลังจากที่รอกันมานานนะครับรวมถึง Altcoin Market Cap ตอนนี้ที่ทรงค่อนข้างดีเนาะอาจที่จะเบรกขึ้นไปนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปได้จริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูเนาะแต่ถ้ามันเบรกขึ้นไปอันนี้น่าสนใจมากๆว่าอนาคตอาจที่จะมี altcoin season นะครับยังก็ต้องรอดูเนาะว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะฮะแล้วก็มีข่าวของ Ape นะครับผมแล้วก็ Crow เรียกได้ว่าวันนี้เน้นๆที่ altcoin อยู่พอสมควรนะครับก็อย่างเช่นเคยนะครับผมก่อนที่ไปดูกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับคุณแจ็คดอร์ซี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับล่าสุดได้ออกมาพูดถึงในกรณีของบริษัท Block หรือว่า Square นั่นเองนะครับได้บอกเนาะว่าเขาจะเน้นในเรื่องของ Bitcoin นั่นเองนะครับซึ่งก็จะไม่ได้ทำแค่ในส่วนของตัว Payment Company หรือว่าทางบริษัทของเขาจะไม่ได้ทำสำหรับแค่การ Payment อย่างเดียวแล้วนะครับผมก็จะมีหลายๆอย่างหลายๆเรื่องที่ทำรอบๆหรือว่าที่เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับ cryptocurrency หรือว่า Bitcoin นั่นเองนะครับซึ่งเขาได้พูดถึงนะครับว่าทางบริษัทเนี่ยเชื่อมั่นเนาะว่า Bitcoin เนี่ยมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่มา Impact หรือว่ามีผล อย่างมากเลยแหละต่อในแวดวงของ ทางการเงินนั่นเองนะครับโดยเฉพาะการเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆสำหรับตัว global currency นั่นเองนะครับหรือว่าเป็น Internet Money หรือว่า สกุลเงินที่เราสามารถที่จะใช้งานได้ทั่วโลกโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งตัวกลางหรือว่าไร้พรมแดนนั่นเองซึ่ง Bitcoin ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็มีบทบาทมากๆในสิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่ง Cash App หรือว่าทาง Block เนี่ยก็ต้องการที่จะทำผลิตภัณฑ์อะไร ที่มันเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับ Bitcoin นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะรวมๆนะครับผมตอนนี้ทางคุณแจ็คดอร์ซี่หรือว่า Block นะครับก็ถ้าที่เราเห็นในขณะนี้ก็มีในเรื่องของตัว Cash App ที่ก่อนหน้านี้รู้สึกจะเดือนเมษาที่ผ่านมานี่เองนะครับที่ Cash App ได้ใช้งานสำหรับตัว Lightning Network Payment หรือว่ารองรับการใช้งานตัวLightning Network ของ Bitcoin แล้วนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ล่าสุดได้พูดถึงว่ากำลังที่จะทำในส่วนของตัว Bitcoin Mining ASIC นะครับก็น่าสนใจดีเหมือนกันที่จะมีอีกหนึ่ง Product ขึ้นมานะครับผมก็เป็น Open Source ด้วยนะแล้วก็ก่อนหน้านี้อันนี้ค่อนข้างนานแล้วนะครับปีที่แล้วมั้งที่เขาบอกว่าต้องการที่จะทำในส่วนของตัว Wallet หรือว่า Hardware Wallet ที่เราจะใช้กันอยู่นี่แหละแต่ก็น่าที่จะเป็นของทางบล็อกได้ทำออกมาก็ต้องรอดูนะเนาะว่ามันจะมีความเจ๋งอะไรยังไงนะครับแต่ก็ต้องยอมแล้วว่าตอนนี้คุณแจ็คก็ลุยอย่างหนักนะครับผมสำหรับในส่วนของ cryptocurrency หรือว่า Bitcoin ก็ต้องรอดูว่าจะมี Product อะไรมาให้กับเราได้ยนโฉมกันนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะช่วงนี้ก็ถือว่าบล็อกก็ 5 วันหลังสุดเติบโตมากว่า 8% เนาะช่วง 1 วันที่ผ่านมาเติบโตมากว่า 6% นะครับซึ่งเหตุผลที่ช่วงนี้เติบโตมาค่อนข้างแรงนะก็เป็นในเรื่องของ ล่าสุดบล็อกนะครับผมได้กำไรใน Q1 ที่ผ่านมากว่า 1.3 billion เนาะพันกว่าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมซึ่งก็เป็นผลที่มาจากการเทรด Bitcoin ผ่านทางแอปนั่นเองนะครับผมซึ่ง ยอด revenue เนาะหรือว่ายอด จำนวนเม็ดเงินเนี่ยราวๆสัก 43 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่ง สิ่งที่ค่อนข้างเจ๋งดีเหมือนกันนะครับสำหรับบริษัทที่ได้ปรับหรือว่าได้พัฒนาตัวเอง ปรับกลยุทธ์ต่างๆ ให้มันเข้าไปสู่ในคริปโตหรือว่ามีอะไรเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับ Bitcoin มันก็สามารถที่จะทำให้บริษัทอย่างเงี้ยอย่างบล็อกก็เติบโตเพิ่มขึ้นมาได้นั่นเอง แต่ถ้าเราเข้าดูข้อมูลจริงๆแล้ว 5 ปีย้อนหลัง มันก็peak ๆอยู่ที่ 200 เกือบกับ 250 เนาะแต่โอเค พอ Bitcoin ราคาตกลงมาเนี่ยก็บล็อกก็ร่วงลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอดูแหละว่า Bitcoin จะเติบโตพุ่งขึ้นไป แล้วหรือยังนะครับ ถ้าเติบโตเนี่ยผมคิดว่าอย่างหุ้นบล็อกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเติบโตเนาะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าในไทยมีบริษัทไหนที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับคริปโตหรือว่า Bitcoin แล้วก็ได้ประโยชน์ อะไรกันบ้าง ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รู้เกี่ยวกับหุ้นไทยยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะ อันนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนเนาะ แต่ก็อยากที่จะศึกษาแหละว่ามันมีบริษัทไหนที่ มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับ cryptocurrency เพื่อที่อยากให้เพื่อนๆเอาไปศึกษากันต่อได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าบริษัทที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับเหรียญหรือว่าคริปโตเนี่ยบางทีถ้าคริปโตมันกลับมาอาจที่จะเป็นอีกหนึ่ง สิ่งที่น่าสนใจก็เป็นไปได้นะครับผมรวมถึงนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของ Cash App ล่าสุดนะฮะตอนนี้มีอยู่ประมาณ 10 ล้าน Account 10 ล้าน Account ที่ ทำการซื้อ Bitcoin โอ้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่คนที่ใช้ Cash App ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นที่อเมริกาซะส่วนใหญ่เนาะก็ มีกว่า 10 ล้านที่เข้าถึงหรือว่าที่รู้จักหรือว่าที่ซื้อ Bitcoin นั่นแหละนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้าง ในเรื่องของการ adoption หรือว่าการ ใช้งานหรือว่าการซื้อขายอย่างแพร่หลายเนี่ย ได้เติบโตเพิ่มมากขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีเนาะสำหรับ ข่าวเช้าวันนี้นะครับสำหรับ Bitcoin นะก็ขอให้ Bitcoin ฟินๆกันละกันนะฮะโอเคต่อมาเรายังอยู่ที่ Bitcoin กันอยู่นะครับแต่ขอมาพูดถึงในส่วนของ ชาร์ต ข้อมูล on chain กันบ้างนะครับผมก็เป็นข้อมูลที่บ่งบอกว่าตอนนี้คนที่ถือ Bitcoin on chain เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เรียกได้ว่า สูญเสียหรือว่าโดนกันไปอยู่พอสมควรนะครับถ้าเราดูเส้นสี ชมพูชมพูตรงนี้เนาะก็คือพุ่งขึ้นมาหมายความว่าคนที่โดน หรือว่าคนที่ขายขาดทุน realize loss ก็คือโดนจริงๆอะ <laughs> นะครับผม พุ่งขึ้นมาค่อนข้างสูงในขณะนี้ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยเวลาที่มันอยู่สูงในเลเวลแบบนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นโซนที่หลุมอยู่พอสมควรนะครับตอนปี 2018 ตอนช่วงที่ราคามันตกมามากๆ คนเสียเงินเยอะเนาะ ก็คือช่วงนี้ 2020 โควิด crash เป็นช่วงโควิด ก็คือช่วงนี้ ช่วงนี้เหมือนกันกลางปีที่แล้ว ก็คือช่วงนี้ ตอนนี้ก็คืออยู่ในเลเวลที่เดียวกันแล้ว หรือว่าคนที่ โดนกันไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็ออกจากตลาดไปเวลาที่มันเยอะๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ทำให้ Bitcoin ถึงหลุมแล้ว หรือว่าไม่ค่อยมีแรงเทขายแล้วนั่นแหละนะครับ แต่ก็เราไม่รู้เนาะว่ามันจะเป็นแบบนี้จริงๆหรือเปล่ามันอาจที่จะลงต่อก็ได้นะครับ อันนี้ไม่มีใครรู้ยังไงก็ ไม่จำเป็นต้องไปเข้าตอนที่มันอยู่ล่างสุดก็ได้นะครับรอให้มันกลับมาก่อนแล้วค่อยว่ากัน ผมคิดว่าก็ไม่สายจนเกินไปนะครับผมยังไงก็รอดูกันต่อไปเนาะหรือว่ารอให้ MACD สำหรับตัว weekly ให้มันกลับขึ้นมาอยู่ในแดนบวกก็ไม่เลวนะฮะอันนี้ก็ลองศึกษาพิจารณาวิเคราะห์กันดูแล้วกันนะครับโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ altcoin กันบ้างนะฮะวันนี้ก็จะมีข้อมูลข่าวสารของ altcoin ค่อนข้างหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ในเรื่องของตัว market cap นะฮะเป็นข้อมูลสำหรับตัว ชาร์ตนะครับผมที่มาจากทาง Stock Money เนาะก็บ่งบอกว่าตอนนี้เป็นในส่วนของตัว wedge แต่ยังไม่ break out เนาะก็ต้องรอดูว่าจะ break หรือเปล่านะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะลงต่อเป็นแบบนี้ก็ได้นะเราไม่รู้นะมันอาจจะลงเงาเงาเงาแบบนี้ก็เป็นไปได้ หรือถ้ามันขึ้นไปแล้วก็เบรกตรงนี้ก็น่าสนใจดีเหมือนกันก็ต้องรอดูว่ามันจะเบรกหรือไม่นะครับอันนี้ไม่มีใครตอบได้ ก็ถ้าเอา safe safe ก็รอให้มันเบรกแล้วค่อยดูเอาคอยก็ได้นะครับอาจที่จะเป็นช่วง alt season ขึ้นมาก็ได้เวลาที่มันเบรกตรงนี้เหมือนอารมณ์ช่วงตรงนี้ นั่นเองนะครับยังไงก็ รอดูสถานการณ์ช่วงนี้กำเงินสดก่อนเนาะรอดูสถานการณ์กันก่อนนะครับโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ altcoin ตัวแรกกันบ้างนะครับผมก็คือข่าวของ FTX เนาะหรือว่าเหรียญ FTT นั่นแหละนะครับก็ล่าสุดทาง FTX ก่อนหน้านี้ก็ทำในส่วนของตัว Exchange ดังอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะล่าสุดเตรียมขยายที่จะ ไม่ใช่เตรียมเนี่ยขยายแล้วนะครับผมสามารถที่จะให้คนเนี่ยเทรดสต็อกได้นะอันนี้เป็น FTX สาขาอเมริกานะครับสามารถซื้อขายหุ้นได้นั่นแหละในแอปคริปโตแต่ซื้อขายหุ้นได้ ก็คือจะ ให้ลูกค้าบางคนนะอันนี้เป็นแค่การทดลองนะครับผมจะเข้าใจว่าน่าจะคู่ pair กับ USDC นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง stablecoin นะครับก็ จะให้คนที่อยู่ในโลกคริปโตมีโอกาสที่จะไปเทรดในตลาดหุ้น ด้วยได้นะครับผมผ่านทางแอป FTX นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน exchange ที่มันมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆค่อนข้างหลายอย่างนะครับถ้าเราเข้าไปดูเว็บ FTX เนี่ยจะสังเกตว่ามันโอ้โหแทบจะไม่เหมือนอันอื่นๆเลยเนาะเรียกได้ว่าคิดใหม่ทำใหม่อยู่พอสมควรนะฮะหน้าตานี่แบบค่อนข้างแตกต่างก็ถือว่า FTT คิดว่าน่า ศึกษานะครับผมไม่รู้ว่าจะเติบโตไปกับข่าวนี้หรือเปล่านะครับแต่ก็ผมคิดว่าเหรียญคริปโตเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาเนาะสำหรับ ราคาแล้วก็สำหรับ เป็นหน้าเป็นตาของ Exchange นั้นๆอย่างเช่นสมมติว่า FTX เหรียญก็คือ FTT ถูกต้องไหมถ้า FTT มันร่วงยับแบบเหลือน้อยมากอะไรแบบนี้ผมคิดว่าคนก็คงจะมอง FTX ไม่ค่อยดีอะประมาณนั้นนะผมคิดว่าก็น่าสนใจดีเหมือนกันถ้าเรามองว่าเหรียญ Exchange เป็นหน้าเป็นตาของ บริษัท Exchange อันนี้ก็ต้องรอดูว่ารายใหญ่ๆเขาจะทำให้เหรียญเขามันเป็นยังไงนะครับผมก็ลองดูเนาะก็จะมี FTX ถูกต้องไหมแล้วก็มี Binance นะครับ KuCoin Gate แล้วดู Exchange ต่างๆส่วนใหญ่เริ่มที่จะมีเหรียญกันซะเยอะแล้วนะฮะในขณะนี้เนาะก็ลองศึกษาเหรียญ Exchange กันดูแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องถัดไปนะครับขอคั่นด้วยผู้สนับสนุนรายการอย่าง Pionex กันก่อนเลยนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับสปอนเซอร์โดย Pionex นะครับ Pionex เป็นการเทรดซื้อขายแบบอัตโนมัติสามารถที่จะซื้อต่ำแล้วก็ขายตอนที่ราคาสูงได้นั่นเองแล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยถือว่าถูก 0.05% นะฮะรวมถึงยังมีบอร์ด spot แล้วก็ future arbitrage สามารถที่จะให้เราได้กินดอกเบี้ยรายปีได้นั่นเองนะครับรวมถึงนะครับกระดานเทรด Pionex เนี่ยมี MSB License นะครับจาก The Financial Crime Enforcement Network หรือว่าเครือข่ายปราบปรามอาชญากรรมทางการเงินของทางสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับเอาคอยตัวถัดไปนะครับมาดูในเรื่องของข่าว Ethereum กันบ้างนะครับผมก็คือล่าสุดถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆเนาะแล้วก็ข่าวดีมากๆนะครับผมสำหรับแฟนๆ ETH เพราะว่าล่าสุดวันที่ 8 เดือน June นะฮะกำลัง test ก็คือจะเริ่มทำการ test สำหรับตัว testnet ตัว Ropsten testnet นั่นเองก็คือสามารถที่จะให้คนเนี่ย ไปลองได้นั่นแหละนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็น the merge หรือว่าการที่จะเปลี่ยนจาก proof of work กลายไปเป็น proof of stake ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ test อยู่นั่นเองนะครับซึ่งทาง developer นะครับผมเขาก็ได้เอามาบอกนะว่าการ test net หรือว่าการ merge ที่กำลังเป็นจุด test อยู่เนี่ยในตอนเดือน June วันที่ 8 เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ huge testing milestone เลยนะครับผมก็ คาดว่าอันนี้ก็ต้องรอดูว่าคาดว่า Ethereum Mainnet จะมาปีนี้หรือเปล่านะแต่คาดว่าเขาบอก this year อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ก็ขอให้มาสักทีนะครับผมสำหรับตัว Beacon Chain เนาะคิดว่าแฟนๆ Ethereum น่าจะรอกันอยู่นะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปแหละว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ altcoin อย่าง CRO หรือว่า crypto.com กันบ้างนะครับล่าสุดทาง Shopify เนาะที่เป็นบริษัทในเรื่องของ e-commerce เจ้าดังนะครับจับมือกันแล้วนะครับผมที่จะให้คนที่ใช้ crypto.com หรือว่าแอป crypto.com เนี่ยมาซื้อขายมาซื้อของ ในเว็บไซต์ที่ใช้ Shopify เนี่ยโดยเชื่อมต่อกับแอป Crypto.com หรือว่าพูดง่ายๆแล้วว่าCrypto.com ถ้าคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้สมมติถ้าเรามีแอป สมมติเป็นแอป Bitkub ก็ได้สมมตินะเป็นแอป Bitkub ปุ๊บแล้วเราก็ไปซื้อของใน Shopee หรือว่าซื้อของในอะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็เหมือนเชื่อมโยงกันอะโอนจากแอป Bitkub จ่ายเลยอะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้ เป็น crypto.com นั่นแหละนะครับซึ่งในอนาคตก็อาจที่จะได้เห็น Exchange มาจับมือกับในด้านของ Payment เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเท่าที่ผมดู Binance ก็มีตัว Binance Pay ถูกต้องไหมสามารถที่จะโอนเงินไปยังBinance Account อื่นๆได้อารมณ์เหมือนเป็นแอป โทรศัพท์เลยขอไปเป็นแอปธนาคารเลยอ่ะสีไหนสีไหนก็โอนกันไปหากันได้ประมาณนั้นนะครับซึ่ง Binance ก็สามารถทำแบบนั้นได้แต่ก็ยังไม่ได้มาจับมือกับทางบริษัท e-commerce แบบนี้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัว crypto.com นะครับผมก็ลองศึกษากันดูแล้วกันนะสำหรับเหรียญ CRO นะครับโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของอีกหนึ่ง altcoin ก็คือ Ape กันบ้างนะครับล่าสุด Ape มีความสนใจอันนี้มีความสนใจที่จะ migrate หรือว่าที่จะ ย้ายนะครับผมเคลื่อนย้ายไปยัง Avalanche หรือ Flow อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะแล้วก็ยังไม่ได้ Official นะครับแต่ก็ อนาคตเราอาจที่จะได้เห็นการตัดสินใจของชุมชนเนาะว่าจะย้ายหรือไม่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับผมสักช่วงวันที่30 เมษาถ้าใครจำกันได้หรือว่าช่วงต้น เดือนเมษเนาะที่มีในเรื่องของการมิ้นท์สลับตัว Auto Dread นะฮะก็ถือว่าเป็น NFT ที่ดังมากๆนะครับผมซึ่งค่าแก๊สเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น100ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐสำหรับค่าแก๊สในการมิ้นท์อย่างเดียวนะครับซึ่งหนักมากๆเนาะซึ่ง ก็ทางYuga Lab นะครับผมก็เปรยๆแล้วก็มีโอกาสที่จะทำ chain ใหม่ของตัวเองหรือ จะย้ายไปยัง chain อื่นอันนี้ก็ต้องรอดู ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะฮะก็ต้องรอดูว่าทาง Community Ape จะว่ายังไงหรือว่าทาง เขาจะว่าน่าจะเป็น Ape DAO นะ อ่ะ Ape Coin DAO นะครับผมจะว่ายังไงอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าอนาคต Community จะตัดสินใจ อะไรยังไงนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้ แล้วก็สามารถสั่งซื้อกาแฟเป็นรายเดือนให้กับทีมงาน Crypto Dog ก็ต้องขอบคุณมากเลยเนาะหรือว่าจะกดดูในส่วนของตัว TipMe นะครับผมสำหรับกาแฟก็สามารถทำได้เนาะก็สามารถที่จะส่งข้อความหาผมแล้วก็ซื้อกาแฟจากตรงนี้ก็สามารถทำได้นะโอเคก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงกาแฟทีมงาน Crypto Dog ขอบคุณมากทุกๆคนที่ให้การ support กันโดยเสมอมานะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลกันเนาะสำหรับผู้โชคดีที่จะได้เสื้อกันไปนะครับผมก็คือคุณ มาวินนะครับผมช่วง 2-3 เดือนเห็นบอกมันจะขึ้น หลุมดันลงยับแต่ตอนนี้บอกลงต่อผมแทงสวนแล้วว่ามันจะขึ้นนะฮะโอเคก็เรียกได้ว่าสวนคริปโต ดอกนะฮะไม่มีปัญหานะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยเนาะที่เข้ามาทักทายกันนะครับยังไงก็ทักเข้ามาที่ไลน์ @คริปโตDog แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยเดี๋ยวจะทำการ ส่งของรางวัลไปให้นะครับผมซึ่งฉะนั้นเราไม่รู้หรอกนะว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันลงนะฮะไม่มีใครรู้นะฮะก็ทำได้แค่การคาดการณ์ซึ่งก็สุดแท้แล้วแต่จะตัดสินใจนะครับผมไม่ได้คำแนะนำในการลงทุนเนาะโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ